ขึ้นไลฟ์ในรอบปีนะครับเด้อ มาทักทายพี่น้องในรอบปีครับหลังจากห่างหายไปโดนครับผม มีคนมาเบิ่งไปนอกครับเนี่ยมีคนมาหาไป ครับผม ชัดบ่ครับ เน็ตผมชัดบ่ครับนี่ครับ ก็เบิ่งไลฟ์สดบ่ได้ เอา มันก็เม่นมันก็พิมพ์บ่ได้ อ้าวครับผม เราปิดการดำเนินการสำหรับเนื้อหาที่สร้าง ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก สวัสดีทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาครับผม กับเปียวคนอุดร channel ครับ ในรอบปีครับผมที่บ่ได้พ้อกันโดนนะครับเนาะ มีเพลงแนรายงานตัวนะครับ โทรศัพท์ผมก็ <laughs> บ่ได้ ในรอบปีครับผม มาทักทายกันครับผมหลังจาก ห่างหายไปโดน เพื่อนเนี่ยเขามาเขาเวียนครับขออนุญาตเลยครับเด้อ มันคือบ่เห็นว่า <laughs> ใครแน่อยู่นี่ครับพิมพ์บ่ได้ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กว่าซั่นครับผมเดี๋ยวผมออกไมค์ครับผมเดี๋ยวผมเข้าไมค์นะครับเนาะ เพราะมันบ่ได้เข้ามา ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กว่าซั่นครับ เนื้อหาแปลก มันไม่ได้อะไรเลยครับนี่ครับ มันเป็นบ่ได้ ครับผมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์เอาไมค์ มันเป็นยังวะ